ครับก็สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมนะครับปี 65 ช่วงที่ผมเดินทางไปขอนแก่นนะครับ เป็นบรรยากาศของทางมอเตอร์เวย์นะครับคลิปที่แล้วผม ไม่ได้บรรยายนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาแวะเข้าห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำ แบบ ชั่วคราวนะครับก็เขาก็จะจัดไว้ให้ สำหรับรถที่ขึ้นทางมอเตอร์เวย์นะครับเป็น ช่องทางพิเศษนะครับ ช่วงเทศกาลเขาก็ ให้ขึ้นฟรีนะครับเป็นการระบายรถ ระบายการจราจรนะครับให้คล่องตัว สำหรับ คลิปก่อนนี้นะครับผมถ่ายจากถนนมิตรภาพนะครับมาเข้า ทางมอเตอร์เวย์นะครับแถวแถวปากช่อง แล้วก็ผ่านเขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้ก็ออกจาก จุดพักรถนะครับสำหรับเข้าห้องน้ำ ก็จะไปต่ออีกสัก ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณสัก7นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะไปลงที่สีคิ้ว ถนนหมายเลข201นะครับจะไปทางชัยภูมิ ลงตรงสีคิ้ว แล้วก็จะเข้าด่านขุนทดนะครับไปจัตุรัสไปชัยภูมิ แล้วก็แก้งคอภูเขียวนะครับ ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ ผมกลับวันที่31ช่วงเช้านะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ดูกัน รถจะไม่ค่อยเยอะนะครับวันที่31คนเขาทยอยกลับกันหมดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่28 29 30แต่ว่าหลังจาก ช่วงบ่ายไปแล้วนะครับสายๆนี่รถที่ตามหลังผมมานี่จะเยอะนะ เพราะว่าพี่น้องที่ขับตามมานะครับ เขาบอกว่ารถติดมากเลยนะครับตั้งแต่ ออกจากกรุงเทพนะครับมาเส้นกาญจนาภิเษก มาบางบัวทองบางใหญ่บางปะอินนะครับ มา สระบุรี แล้วก็เข้าทางเลี่ยงเมืองสระบุรี มาออกที่ถนนมิตรภาพนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับนี่ เขาเปิดให้วิ่งเฉพาะเป็นฝั่งขาเข้านะฝั่งนี้ที่รถขับอยู่นี่นะครับ ส่วนถ้าเป็นเลนปกตินี่เราก็จะวิ่งทางด้านซ้ายนู่นนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับเราขับรถ พวงมาลัยซ้ายเลยนะครับ เหมือนกับที่ ต่างประเทศนะครับที่ประเทศลาวหรือว่า พม่านะครับ หรือว่าเวียดนามนี้ครับเขาก็จะขับ รถพวงมาลัยซ้ายวิ่งขวานะครับ สำหรับประเทศไทยนี่เป็นรถพวงมาลัยขวาวิ่งซ้ายนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นช่องทางพิเศษนะครับเขาให้วิ่งเฉพาะ เทศกาล ก็นำมาให้ดูกันอีกนะครับต่อจากคลิปที่แล้วจะไปลงสีคิ้วนะครับขึ้นจากปากช่อง ส่วนขากลับนะครับผมกลับวันที่4ก็ยังได้ใช้อยู่นะครับเส้นทางนี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับขากลับมัน ภาพมันย้อนแสงนะ ถือว่ามองไปนี่สุด สายตากันเลยนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวานี่ เป็นทางด่วนนะครับสายอีสาน ถ้าเขาเปิดให้ใช้บริการกันแล้วนี่ก็คงจะได้ ขึ้นกันตลอดนะครับทุกเทศกาลกันเลย ถนนก็ถือว่า ขับ นิ่มดีนะครับไม่มีชำรุดอะไรนะครับ ข้างหน้าก็จะใกล้จะถึงทางลงแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่พลาดโอกาสนะครับที่ไม่ได้ขึ้นทาง มอเตอร์เวย์สายอีสานนะครับก็ ถ้าออกวันที่รถติดเยอะๆนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับ ทางลงนี่เขาจะให้ลงทางด้านขวานะ วนขวาลงไปนะครับนี่จะมีป้ายบอกว่าสีคิ้ว ชัยภูมินะครับให้ออกขวา ถ้าตรงไปก็จะไปนู่นนะครับขามทะเลสอ เข้าตัวจังหวัดโคราชนะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะครับรถน้อยมากเลยนะครับสำหรับที่ขึ้นวันนี้ นำบรรยากาศนะครับสวยงามนะครับ ท้องฟ้าสดใสมาให้ได้ดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลงนะครับลงไปถนน201
ขับรถเมืองนอก
ไปสีคิ้วไป โชคชัยนะครับหรือว่าไปด่านขุนทดชัยภูมิ
เป็นทางขึ้น
จริงๆตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นนะ ก็ เขาเปลี่ยนให้เป็นทางลงนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับทำงานแบบอาชีพอิสระนะครับอย่างผมนี่ เราก็ไม่ต้องรีบกลับนะครับพร้อมกับคนอื่นเขานะครับรถจะได้ไม่ติด ผมปีที่แล้วนี่ผมกลับวันที่1นะ ปีนี้กลับบ้านนอกก็กลับ31นะครับก็ถือว่ารถโล่งอยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับผมก็จะกลับทีหลังเขา ก็วนมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็มา โค้งซ้ายออกไป พื้นที่นี่ไม่มีต้นไม้นะครับถือว่าโล่งเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ